สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้มาพบกับอูนำชัยเด้อครับผม อูนำชัยก็สิพาท่านผู้ชมทุกท่านเนาะครับมาตามแนวทางตัวเลขเนาะครับผม ในงวดวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะครับขอให้ดวงดีทุกคนครับที่เขามา รับชมรับฟังแนวทางตัวเลขของอูนำชัยเนาะครับ นี่แหละครับ มื้อนี้ก็เป็นคลิปแนวทางของปู่เจเนาะครับ ก็เป็นเลขเว้าเอาครบแปดนาทีเนาะครับผม พิจารณาเบิ่งเอาในเด้อครับแนวทางตัวเลขครับผม มื้อนี้ก็มาถ่ายอยู่ หนองน้ำครับแต่เช้าเนาะครับ อยู่หลังวัดเนาะครับผม เดินมาแป๊บเดียวครับผม นี่ครับ บรรยากาศครับผม ฝนฟ้ากำลังสิตกอีกครั้งครับมื้อคืนก็ ตกหมดคืนเลยเด้อครับผม อยู่จังหวัดใดแน่ตกแน่เนาะครับ นี่แหละครับ ถ่ายวิวบรรยากาศ ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่ง ผ่อนคลายสายตาไปนำเนาะครับ ก่อนอื่นก็กราบขอบพระคุณปู่เจนะครับที่ให้แนวทางตัวเลขอูนำชัยครับผม ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านเด้อครับที่เขามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อูนำชัยครับ อูนำชัยก็ ตามหาแนวทางพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆครับ หลากหลายเซียนเข้ามาเนาะครับพิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับผม สู้ๆกันไปงวดต่องวดเนาะครับ เดี๋ยวอูนำชัยก็สิไปสรุปแนวทางตัวเลขอยู่เถียงนาครับผม มื้อนี้ก็ รีบ มาถ่ายบรรยากาศให้ท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมมักบรรยากาศแบบนี้เนาะครับ นี่ครับหนาวๆพอดีครับผม สำหรับที่ เอฟ ซี หรือว่าท่านผู้ชมรอคอยเนาะครับของสสนามบินน้ำเนาะครับ เร็วๆนี้แหละครับ แม่น้ำเชื่อว่าบ่มื้อนี้ก็มื้ออื่นเนาะครับเพิ่นจะมาครับก็รอติดตามตอนต่อไปเด้อครับผม ก็ เลขก็มีเข้ามีหลุดได้เนาะครับ ก็เป็นแนวทางตัวเลขครับผมพิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับ อูนำชัยก็ ลงอย่างเข้มข้นขึ้นไปเรื่อยๆครับ ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้อูนำชัยเด้อครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจทำคลิปต่อๆไปเนาะครับ อูนำชัยก็ให้กำลังใจท่านผู้ชมทุกคนเด้อครับ ที่ อยากถูกรางวัลดังรางวัลใหญ่นะครับผมให้ปังๆทุกคนครับ นี่แหละครับ วิวบรรยากาศเนาะครับ เดี๋ยวอูนำชัยจะไปถ่ายคลิปแนวทางตัวเลขของปู่เจให้ท่านผู้ชมครับผม นะครับ หนองน้ำเขาเจ้าก็มา ตัด ต้นยูคาอยู่ข้างสระออกจะหมดแล้วเด้อครับ นี่แหละครับจะได้แปลนดีถ่ายให้ท่านผู้ชม สบายหูสบายตาอีกครั้งหนึ่งครับผม เอาเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเนาะครับจะพาไปเบิ่งแนวทางตัวเลขของปู่เจครับผม ไปรับชมรับฟังนำกันได้เลยครับ นี่ครับผมตัดภาพมาอยู่เถียงนานะครับผมเลขปู่เจครับ สิบหกกุมสิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับผม นี่แหละครับ สองตัวล่างครับสำหรับของปู่เจนะครับ เจ็ดหก แปดเจ็ด สามสอง หนึ่งหก เจ็ดสอง สองเจ็ดครับ นี่แหละครับแนวทางตัวเลขของปู่เจเนาะครับก็แคปหน้าจอ เอาเด้อครับผมเพื่อเป็นการบ่พลาด คลิปตัวเลขแนวทางของปู่เจเนาะครับนี่แหละครับ ขอบคุณปู่เจครับผมที่ ส่งแนวทางตัวเลขให้อูน้ำชัยครับ ท่านผู้ชมแฟนครับทางช่อง ได้รับชมรับฟังเบิ่งไปพร้อมๆกันเนาะครับ นี่แหละครับ แนวทางตัวเลขของเพิ่นครับผมมีหกคู่ครับผม ก็ พิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับ นี่แหละครับเลขปู่เจเนาะครับเดี๋ยว คลิปต่อไปจะเป็นพ่อฝันแม่นเนาะครับรอติดตามตอนต่อไปเลยครับผม เพิ่นก็ให้แนวทางตัวเลขมาแล้วครับงวดก่อนเพิ่นก็เข้าเดินดีครับ เดี๋ยวอูน้ำใช้เอามาสรุปอีกครั้งหนึ่งครับ คลิปนี้ก็จัด ปู่เจท่านผู้ชมเบิ่งไปพร้อมๆกันก่อนเนาะครับผม เลขเพิ่นก็บ่หลายคู่เนาะครับมีแค่หกคู่ครับ เป็นสองตัวล่างเท่านั้นเนาะครับผม บ่มีบนครับสำหรับปู่เจเนาะครับ สายวิ่งล่างสายล่างสองตัวห้ามพลาดเด็ดขาดครับผม นี่แหละครับ เบิ่งเป็นแนวทางครับผม มื้อเช้าอูน้ำใสก็ไปถ่ายอยู่หนองน้ำเนาะครับ จะจะคิดจั่งใดเนาะครับผมแต่ว่ารู้สึกว่ามันเย็นดีธรรมชาติเนาะครับอูน้ำใสเลยไป ถ่ายท่านผู้ชมเบิ่งอยู่หนองเนาะครับผมถ้ากล้องงามกว่านี้เนาะครับ บรรยากาศวิวนี่สวยขึ้นกว่านี้หลายเท่าอยู่ครับผม แต่ นี่ก็พอได้อยู่เนาะครับผม บรรยากาศ เสียงนกเสียงกาเนาะครับยามมื้อเช้าเนาะครับ ครับเลขปู่เจครับผม งวดก่อนอูน้ำชัยก็บ่ได้ตามเนาะครับอูน้ำชัยเคยตามแต่งวด อ่า ที่แรกหลังๆพู้นเด้อครับผม เดี๋ยวงวดนี้พอเก่ามาเชียร์เลยเอามาให้อีกครับ นี่แหละครับ เป็นเลขสองตัวล่างเท่านั้นครับผม ครับแคปหน้าจอเอาเลยเด้อครับผม นี่แหละครับ มาถ่ายวิวบรรยากาศ ทุ่งไร่ทุ่งนาหลังบ้านเหมือนเดิมเนาะครับ อ่า ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งไปนำกันครับ คลิปแนวทางตัวเลขนะครับ ฝนตกพื้นออกชุ่มๆแน่เนาะครับผม บรรยากาศยามมื้อเช้าก็เย็นดีสบายครับ นี่ครับ บักฮุ่งก็นานเหิมขนาดเด้อครับผมช่วงนี้ครับ ว่าจะเอาไปกินเป็นของหวานเนาะครับ รอมันเหิมเดี๋ยวถ่ายให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี เบิ่งนำกันครับ ป่าข้าวโพดครับ บ่เหลือแล้วครับผม เหลือบ่กี่หน่วยครับ เดี๋ยวจะเอาไปเพาะเมล็ดปลูกใหม่ครับผม รอดูตอนต่อไปเนาะครับ แม่ใหญ่ก็มักเอาไปเฮ็ดของหวานดีจนหมดนะครับผม เทิงแม่ค้าเพิ่นมา อ่า ขอซื้อครับ ก็บ่อยากขายปานใดดอกครับผม เพราะว่าเอาไว้ถ้ากินเนาะครับ ก็ขายกันเองครับผม นี่แหละครับ ธรรมชาติหลังบ้านเนาะครับผม พร้อมแนวทางตัวเลขเนาะครับ แล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อูนำชัยเด้อครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจทำคลิปต่อๆไปท่านผู้ชมได้เบิ่งนำกันเนาะครับ ดินหอมธรรมชาติเนาะครับผม หอมดินขึ้นมาครับผม นี่แหละครับท่านผู้ชมที่อยู่บ้านไกลนะครับบ่ได้กลับมาบ้านเนาะครับ เบิ่งธรรมชาติแนวทางตัวเลขนำกันเด้อครับผม นี่แหละครับ เอาก่อนที่จบคลิปนะครับ ไปเบิ่งแนวทางอยู่เถียงนาเหมือนเดิมครับผม ย้ำแคปหน้าจออีกครั้งนะครับผม นี่ครับ เลขปู่เจครับ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ สองตัวล่าง เจ็ดหก แปดเจ็ด สามสอง หนึ่งหก เจ็ดสอง สองเจ็ด ครับ ส่วนสุดตัวเลขแบบนี้นะครับผม อูนำไชยเขียนตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเด้อครับ เพื่อจะมาบอกในยามมื้อเช้าจั่งสบายเนาะครับผม เพราะว่า เอ่อ จั่งบ่ได้ไปยากไปยากกันเนาะครับผม กับพ่อกับแม่เนาะครับ อูนำไชยก็เอาของเจ้าของลงมาอัดให้ท่านผู้ชมเบิ่งอย่างรวดเร็วทันใจเด้อครับผม ถ้าผิดพลาดหม้องใดก็ขอโทษขออภัยท่านผู้ชมทุกท่านเด้อครับผม บอกติสอนอูนำไชยได้ครับ พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆครับผม แต่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ได้เด้อครับ เอาท้ายคลิปนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณปู่เจเนาะครับ ที่ให้แนวทางตัวเลขอูนำไชยครับผมก็อวยพรให้ท่านผู้ชมทุกท่านเด้อครับ อยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงครับผม มันหมานปังๆนำกัน สำหรับคลิปนี้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ